เรื่องนี้นะคะไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ แต่บอกได้เลยว่ามันเป็นเทรนด์ที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกเลยค่ะ โดยเฉพาะเป็นกลุ่มของคนรุ่นใหม่นะคะ หรือเรียกว่า Generation Rent นั่นเองค่ะ ซึ่งสาเหตุหลักๆนะคะ ก็จะมาจากเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ จากข้อมูลล่าสุดนะคะ ก็ค้นพบว่าหนี้ครัวเรือนของคนไทยนะคะ ตอนนี้สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ราคาของอสังหาริมทรัพย์ก็พุ่งสูงขึ้นถึง สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมาค่ะก็ลองคิดดูง่ายๆนะคะว่าสมมติว่าเรานะคะต้องการที่จะซื้อคอนโดสักห้องราคาอยู่ที่ สอง ล้านบาทนะคะ ถ้าเราต้องการจะดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเราต้องมีเงินเก็บเงินก้อนถึง สี่แสน บาทเลยค่ะ
ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Money Manual คู่มือการเงินสำหรับคนทำงานที่โรงเรียนไม่เคยสอน เรียนรู้ง่ายเข้าใจไว พบกับเคล็ดลับและเรื่องราวชีวิตจริงที่จะช่วยให้คุณบริหารเงินแบบมืออาชีพไม่มีวันอดตายสวัสดีค่ะ พบกับรายการ Money Manual นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยนะคะ ในคำถามที่หลายๆคนอยากรู้นะคะ เพราะว่าเราไปอ่านคอมเมนต์กันมา นี่นะคะ แล้วเราพบว่าหลายๆคนตั้งคำถามนี้กันค่ะว่าในยุคนี้เนี่ยนะคะ เราควรที่จะเช่าหรือเราควรที่จะซื้ออสังหาดีค่ะ อ่า เป็นไงคะ คำถามนี้อยากให้ทุกคนลองช่วยกันตอบในใจแล้วกันนะคะ ว่าถ้าเราต้องตัดสินใจเนี่ยระหว่างเช่ากับซื้อเนี่ยเราจะเลือกอะไรนะคะ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนค่ะก็น่าจะเคยได้ยินคำพูดเหล่านี้จากผู้ใหญ่นะคะ เช่นทำไมไม่ซื้อบ้านล่ะ เช่าอยู่ก็เสียเงินนะคะ เสียเงินไปฟรีๆเลย รีบซื้อดีกว่า ไม่งั้นเนี่ยต่อไปเดี๋ยวบ้านก็แพงกว่านี้นะคะ ซึ่งบางครั้งพอได้ยินแบบนี้นะคะ เราก็จะรู้สึกว่าในความเป็นจริงแล้วอะค่ะ มันไม่ได้ง่ายนะคะ กับการที่เราสามารถตัดสินใจว่าเราจะซื้อหรือเราจะเช่าดีนะคะ ซึ่งจากสถิติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จาก ดี ดี Property Thailand Consumer Sentiment Study ค่ะ เขาบอกกันว่าคนปัจจุบันนี้นะคะ เลือกที่จะเช่าเพิ่มขึ้นนะคะ ถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็วางแผนในการซื้อเนี่ยลดลงจาก ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะแล้วอะไรคะคือสาเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูสาเหตุกันค่ะ เรื่องนี้นะคะไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ แต่บอกได้เลยว่ามันเป็นเทรนด์ที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกเลยค่ะ โดยเฉพาะเป็นกลุ่มของคนรุ่นใหม่นะคะ หรือเรียกว่า Generation Rent นั่นเองค่ะ ซึ่งสาเหตุหลักๆนะคะ ก็จะมาจากเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ จากข้อมูลล่าสุดนะคะ ก็ค้นพบว่าหนี้ครัวเรือนของคนไทยนะคะ ตอนนี้สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ราคาของอสังหาริมทรัพย์ก็พุ่งสูงขึ้นถึง สิบแปด ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมาค่ะก็ลองคิดดูง่ายๆนะคะว่าสมมติว่าเรานะคะต้องการที่จะซื้อคอนโดสักห้องราคาอยู่ที่ สอง ล้านบาทนะคะถ้าเราต้องการจะดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเราต้องมีเงินเก็บเงินก้อนถึง สี่แสน บาทเลยค่ะ แถมยังต้องผ่อนแบบนี้นะคะเป็นระยะเวลายาวเลยค่ะต้องผ่อนแบบนี้เดือนละหมื่นกว่าบาทเป็นระยะเวลาถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีค่ะและนี่นะคะยังไม่รวมกับค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าส่วนกลางนะคะค่าประกันค่าภาษีที่ดินหรือแม้กระทั่งค่าซ่อมแซมต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เราต้องรับผิดชอบด้วยค่ะในขณะที่ถ้าการเช่าอยู่ของเรานะคะมันอาจจะทำให้เราเนี่ยจ่ายอยู่เพียงแค่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทพร้อมกับเงินมัดจำเพียงแค่ สองถึงสาม เดือนเท่านั้นซึ่งก็ถือว่าเป็นเงินที่น้อยกว่าในการที่เราจะตัดสินใจซื้อแล้วก็ต้องรับผิดชอบในระยะยาวค่ะวันนี้ค่ะ Money Manual นะคะก็จะพามาดูกันค่ะว่าแล้วถ้าเราเลือกที่จะเช่าการเช่านี้จะมีข้อดีอะไรบ้างค่ะอันดับแรกเลยนะคะก็จะเป็นเรื่องของความยืดหยุ่นค่ะโดยเฉพาะสำหรับคนรุ่นใหม่นะคะที่เริ่มต้นทำงานนะคะแล้วก็อาจจะยังไม่ได้แน่ใจว่าเราจะตัดสินใจทำงานที่ไหนจะทำงานที่นี่นานไหมหรือต้องการที่จะย้ายไปเรียนต่อไปอยู่ต่างประเทศหรือเปล่าหรือต้องย้ายถิ่นฐานหรือเปล่าในอนาคตนะคะการที่เราตัดสินใจเช่าก็จะทำให้เราเนี่ยมีความยืดหยุ่นแล้วก็ย้ายง่ายใช้เงินก้อนน้อยนะคะแล้วก็ไม่มีภาระผูกพันในระยะยาวค่ะ ซึ่งการที่เราเช่านะคะก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถรู้ค่าใช้จ่ายที่แน่นอนนะคะแล้วก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของค่าซ่อมแซมตามหลังนะคะลองนึกภาพนะคะถ้าสมมุติว่าวันนี้นะคะเราซื้อคอนโดนะคะแล้วอยู่เองเนี่ยอยู่ที่แถวรัชดานะคะปรากฏว่าวันพรุ่งนี้ค่ะก็ได้รับการเสนอนะคะให้ไปทำงานเนี่ยที่ต่างประเทศนะคะเราก็ต้องมานั่งกังวลแล้วล่ะค่ะว่าคอนโดที่เราซื้อหลังจากนี้เนี่ยเราจะปล่อยเช่าหรือเราจะขายไปเลยดีนะคะแต่ในทางกลับกันค่ะถ้าสมมติว่าก่อนหน้านี้เราเช่าอยู่ตามปกติพอหมดสัญญานะคะเราก็สามารถที่จะย้ายออกได้เลยโดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลยก็จะเป็นอิสระแล้วก็ยืดหยุ่นสำหรับตัวเราเองนั่นเองค่ะและนอกจากนี้นะคะการเช่านะคะก็จะยังช่วยให้เราได้รู้ค่าใช้จ่ายที่แน่นอนอีกด้วยนะคะเพราะว่าเราก็จะรู้แล้วค่ะว่าค่าเช่าเนี่ยนะคะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ค่าสาธารณูปโภคค่าน้ำค่าไฟเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะหรือถ้ามีอะไรเสียหายนะคะเจ้าของห้องนะคะก็สามารถเป็นคนจัดการแล้วก็ซ่อมแซมให้หรือก็จะใช้เงินที่เราได้วางประกันไว้ตั้งแต่แรกนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะเราจะมาพูดถึงการซื้อกันบ้างนะคะว่าการซื้อเนี่ยมันมีข้อดีอะไรบ้างค่ะอย่างแรกเลยค่ะหลายๆคนก็จะบอกเลยว่านี่คือเป็นจุดเด่นของการซื้อเลยนะคะนั่นก็คือการที่เราเนี่ยได้มีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง และก็มีโอกาสที่สามารถเพิ่มมูลค่าเพิ่มได้ในระยะยาวได้นะคะ หรือสำหรับใครบางคนนะคะที่เรารู้สึกว่าเรามีความชอบส่วนตัวนะคะเราอยากจะแต่งบ้านนะคะก็สามารถแต่งบ้านได้ตามใจชอบ หรือสำหรับใครบางคนที่มองไกลนะคะก็อาจจะมองว่าการที่เราซื้อบ้านแบบนี้นะคะก็จะถือว่าเป็นมรดกให้กับลูกหลานถัดไปนั่นเองนะคะแล้วก็ในอีกแง่มุมนึงเนี่ยการที่เรามีทรัพย์สินของตัวเองหรืออาจจะเป็นบ้านแบบนี้ค่ะก็จะถือว่าเป็นหลักทรัพย์ในการที่จะค้ำประกันได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะถ้าการซื้อตรงนั้นของเรานะคะอยู่ในพื้นที่ทำเลที่ดีนะคะก็จะมีโอกาสในการที่จะมีมูลค่าที่เติบโตแล้วก็สูงขึ้นในอนาคตค่ะและจากข้อมูลนะคะของ เอ อาร์ อี เอ นะคะหรือ Area นะคะศูนย์ข้อมูลวิจัยแล้วก็ประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยนะคะก็ค้นพบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะแม้จำนวนโครงการที่อยู่อาศัยใหม่เนี่ยนะคะจะลดลงอยู่ที่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่มูลค่าโครงการค่ะกลับเพิ่มขึ้นสูงถึง สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะโครงการในทำเลที่ติดรถไฟฟ้าที่มีศักยภาพสูงนั่นเองค่ะนั่นหมายความว่าถ้าเรานะคะได้ซื้อไว้ตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่แรกๆเลยนะคะตอนนี้เราก็สามารถที่จะมีกำไรนะคะไปแล้วเกือบเท่าตัวค่ะและแบบนี้เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเราควรจะตัดสินใจในการซื้อหรือจะเช่าดีนะคะวันนี้ค่ะทาง Money Manual ของเรานะคะก็เตรียม checklist มาให้แล้วค่ะให้ทุกคนนะคะได้ประเมินตัวเองแล้วก็ทำให้เราสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นค่ะอย่างแรกนะคะต้องลองถามตัวเองก่อนค่ะว่าตอนนี้นะคะเรามีเงินเก็บเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้านหรือคอนโดที่เราต้องการซื้อแล้วหรือยังนะคะถัดมาค่ะก็จะเป็นเรื่องของรายได้ค่ะว่าวันนี้เรามีรายได้ที่มั่นคงแล้วหรือเปล่านะคะอย่างน้อยค่ะรายได้ที่เราเข้ามาเนี่ยก็ไม่ควรจะต่ำกว่าสามเท่าของค่าผ่อนนะคะเพราะว่าอย่างน้อยมีรายได้เข้ามาปุ๊บเราก็จะได้มั่นใจได้ว่าเราสามารถที่จะผ่อนได้นะคะถัดมาก็คือเรื่องที่สำคัญมากค่ะก็คือเป็นเงินเก็บสำรองฉุกเฉินวันนี้เรามีเงินเก็บสำรองฉุกเฉินไว้อย่างน้อย สาม หก หรือ สิบสอง เท่าของรายจ่ายต่อเดือนแล้วหรือยังนะคะและก็ที่สำคัญค่ะเวลาที่เราตัดสินใจว่าเราจะซื้อนะคะหรือเราจะผ่อนเนี่ยให้ลองดูเรื่องนี้นิดนึงนะคะก็คือเป็นเรื่องของภาระในการผ่อนชำระนะคะว่าหนี้สินทุกอย่างในตอนนี้ของเราเนี่ยเมื่อรวมกับยอดนี้เนี่ยก็ไม่ควรที่จะเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดของเรานั่นเองค่ะอันดับแรกเลยนะคะก็คือเรื่องของความพร้อมทางการเงินค่ะเพราะนอกจากการที่เรามีเงินดาวพร้อมแล้วนะคะเราต้องมีเงินสำรองไว้ด้วยนะคะเพราะว่าการที่เราซื้อบ้านเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายแฝงเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะขออนุญาตยกตัวอย่างค่ะสมมุติว่าวันนี้นะคะซื้อบ้านราคาอยู่ที่ห้าล้านบาทค่ะนอกจากจะต้องมีเงินดาวเนี่ยอยู่ที่หนึ่งล้านบาทแล้วเนี่ยเรายังต้องมีเงินที่เตรียมไว้อย่างน้อยประมาณ ห้าถึงหก แสนบาทเลยนะคะ ห้าถึงหก แสนนี้นะคะไว้สำหรับทำอะไรนะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆเยอะเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับค่าโอนนะคะค่าจดจำนองค่าตกแต่งบ้านแล้วก็ค่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆค่ะ เรามาดูกันค่ะค่าใช้จ่ายแฝงนะคะในการซื้อบ้านนะคะอยู่ที่ ห้า ล้านบาท เราจะต้องมีเป็นค่าโอนค่าจดจำนองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ มีค่าตกแต่งภายในบ้านเนี่ย สองแสน ถึง สามแสน บาท แล้วก็รวมถึงจะต้องมีค่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถึง สองแสน บาท นั่นแปลว่าเราก็จะมีค่าใช้จ่ายแบบนี้ค่ะ อยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ถึง หกแสนห้าหมื่น บาทนั่นเอง แต่เอาจริงๆตัวเลขนี้นะคะ ก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างส่วนบุคคลนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในการตกแต่งนะคะ หรือว่ามีค่าใช้จ่ายในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ที่สูงกว่านี้ก็เป็นไปได้ค่ะ และนอกจากความพร้อมทางเรื่องของการเงินนะคะ เราก็ต้องมาคอยดูในเรื่องของไลฟ์สไตล์ของเราด้วยค่ะในเรื่องของไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรามีแผนชีวิตในอาชีพที่ชัดเจนไหม หลังจากนี้ในอีก ห้า ปีข้างหน้านะคะ หรือวันนี้เนี่ยเราพอใจกับทำเลที่ตั้งตรงนี้ในระยะยาวแล้วจริงๆหรือเปล่า และเราก็พร้อมที่จะผูกพันกับสถานที่ชุมชนเหล่านี้หรือไม่ หรือเราต้องการความเป็นส่วนตัวในการที่จะตกแต่งบ้านหรือมีพื้นที่ของตัวเองเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ ลองถามตัวเองดูค่ะว่าเรามีแผนที่จะทำงานในบริษัทนี้หรือณที่แห่งนี้ตอนนี้เนี่ยไปอีกนานแค่ไหนนะคะ หรือวันนี้ตัวเราเองนะคะ ถ้าต้องมาอยู่ในย่านนี้เป็นย่านที่เราชอบจริงๆแล้วหรือเปล่า ตรงกับไลฟ์สไตล์เราหรือไม่นะคะ เช่นบางคนอาจจะชอบอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าเดินทางสะดวก หรือบางคนอาจจะบอกว่าถ้าจะต้องอยู่ระยะยาวก็ไม่อยากจะอยู่ในที่คนพลุกพล่านนั่นเองค่ะ ฉะนั้นก็ต้องเป็นคำถามที่เราต้องถามตัวเองนะคะ ว่าพร้อมที่จะปักหลักอยู่ที่นี่ในระยะยาวไหม หรือถ้าวันนี้นะคะ แผนชีวิตของเราเปลี่ยนไปนะคะ ทำเลตรงนี้จะยังตอบโจทย์เราหรือเปล่านะคะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ สมมติบางคนเนี่ย ตอนแรกก็มาเป็นคนโสดอยู่ดีๆอยู่ก็แต่งงานแล้วก็อยู่ในย่านนี้ สมมติพอแต่งงานมีลูกอะค่ะ โรงเรียนที่เราอยากจะให้ลูกไปเรียนใกล้ไกลกับที่เราอยู่มากน้อยแค่ไหน หรือถ้าวันนี้เราเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ พื้นที่ที่เราอยู่ห่างไกลจากโรงพยาบาลอะไรอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าคำตอบแบบนี้ค่ะ เป็นคำตอบที่เรายังตอบว่าไม่แน่ใจนะคะ หรือเรายังไม่รู้ว่าเราจะไปทิศทางไหน บางครั้งการที่เราซื้อและมีข้อผูกพันระยะยาวก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เราได้มากเท่ากับการเช่าที่เราสามารถยืดหยุ่นได้มากกว่านั่นเองค่ะมาช่วงสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ เราก็อยากจะหาข้อสรุปกับตัวเองได้แล้วใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ ตกลงเราควรที่จะเช่าหรือเราควรที่จะซื้อนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคำตอบเหล่านี้เนี่ยมันเป็นคำตอบที่ไม่ได้มีคำตอบที่ตายตัวเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัย และก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราในแต่ละบุคคลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน เป้าหมายชีวิต หรือคนรอบๆตัวเราก็จะมีส่วนในการตัดสินใจตรงนี้นะคะซึ่งสิ่งที่สำคัญค่ะที่นอกเหนือจากในเรื่องของการที่เราจะต้องประเมินความพร้อมของตัวเองให้ดีแล้วนะคะจะต้องตัดสินใจจากบนพื้นฐานของข้อมูลที่รอบด้านไปด้วยนะคะ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่กระแส หรือความเชื่อเดิมๆที่อาจจะบอกว่าเอ้ยอายุเท่านี้ต้องมีบ้านนะคะหรือว่าเอ้ยเช่าไปก็เสียตังค์ไปฟรีๆอย่าให้เสียงคนนอกค่ะดังกว่าตัวเราเองนะคะซึ่งคำตอบที่ต้องตอบตัวเองให้ชัดเจนนะคะนอกจากจะเป็นเรื่องของเป้าหมายชีวิตแล้วเราต้องถามในเรื่องของเรื่องเงินของเราด้วยนะคะว่าวันนี้เรามีความพร้อมทางการเงินมากน้อยแค่ไหนนะคะมีเงินเหลือในแต่ละเดือนเท่าไหร่มีเงินเก็บสำรองฉุกเฉินที่เพียงพอกับการรับผิดชอบระยะยาวได้หรือไม่หรือจริงๆแล้วเราต้องการเพียงแค่ความยืดหยุ่นความคล่องตัวหรือเราต้องการลงหลักปักฐานสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เราเนี่ยเลือกคำตอบที่แตกต่างกันไปค่ะอยากให้ท่านผู้ฟังนะคะลองค่อยๆคิดค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเวลาที่เราคิดอะไรไม่ออกนะคะให้เปลี่ยนจากความคิดมาเป็นการเขียนค่ะอยากให้หยิบกระดาษมาหนึ่งแผ่นนะคะพับแบ่งครึ่งค่ะแบ่งเป็นฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาค่ะทางด้านซ้ายนะคะให้เราเขียนนะคะข้อดีของการซื้อนะคะให้เราลองเขียนดูว่าถ้าวันนี้เราต้องมีการซื้ออสังหาริมทรัพย์เราจะมีข้อดีอะไรบ้างและมีจุดไหนที่เราต้องระมัดระวังบ้างนะคะแล้วก็ในทางฝั่งขวาค่ะให้เราเขียนเลยค่ะว่าอะไรคือข้อดีของการเช่านะคะเราจะได้ประโยชน์อะไรบ้างและมีจุดไหนของการเช่าบ้างที่เราอาจจะต้องระมัดระวังเพิ่มเติมนะคะพอเราเรียบเรียงความคิดของเรานะคะแล้วก็ได้เขียนลงในกระดาษแบบนี้แล้วนะคะก็เชื่อได้ว่าจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นค่ะว่าเราจะซื้อหรือจะเช่าอสังหาริมทรัพย์นั่นเองก็หวังว่านะคะข้อมูลที่เรามาแชร์กันในวันนี้นะคะน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะในการที่จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะหรือถ้าใครมีคำถามนะคะหรือว่าอยากจะแชร์มุมมองหรือประสบการณ์ในการเช่าหรือการซื้อก็สามารถมาคอมเมนต์แล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้นะคะสำหรับ อี พี หน้านะคะเราจะมาพูดคุยกันเรื่องอะไรนะคะก็ฝากติดตามกันได้นะคะหรือสำหรับใครค่ะที่มีไอเดียนะคะหรือมีคำถามที่อยากให้รายการ Money Manual ของเราช่วยตอบก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้หรือเขียนคำถามไว้ได้เลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรายการแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
เงินทองของมีค่าแต่จะใช้อย่างไรให้คุ้มค่าพบกับ Money Manual คู่มือการเงินสำหรับคนทำงานยุคใหม่ที่โรงเรียนไม่เคยสอนเรียนรู้ง่ายเข้าใจไวกับน้ำธนทรกาญจนิสากรหรือน้ำ ไฟแนนซ์ทุกสัปดาห์พบกับเคล็ดลับและเรื่องราวชีวิตจริงที่จะช่วยให้คุณบริหารเงินแบบมืออาชีพและไม่มีวันอดตายค่ะพบกันทุกวันพฤหัสตั้งแต่วันที่สองมกราคมเป็นต้นไปทางช่อง YouTube และ Facebook ของ Mission to the Moon